สวัสดีค่ะแม่หมอพิมมี่ไพ่ยิปซีพลังบวกนะคะ มื้อนี้กะสิมาขอบคุณนะคะ ผู้ติดตามFC ทั้งหลายนะคะที่ติดตามแม่หมอ มื้อนี้นะคะแม่หมอมีผู้ติดตามครบ 1,000 พอดีนะคะก็ขอขอบคุณผู้ติดตามทุกคนนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ต่อไป ก็ ติดตามกันต่อไปนะคะแม่หมอก็สิพยายามเฮ็ดคลิปดีๆมาสู่เบิ่งสู่ฟังเนาะค่ะ ต่อไปก็เป็นการดูดวงไพ่ยิปซีของคนเกิดวันจันทร์ในเดือนกันยายนนะคะ 2563 นะคะ มาเบิ่งไพ่ของเจ้าชะตากันเนาะค่ะ ไพ่ของเจ้าชะตาก็คือสี่ไม้กับห้าดาบก็หมายความว่า ถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวนะคะของเจ้าของกับภาวะ ลงโตบ่หวือหวานะคะก็บ่เดือดร้อนนะคะ ขออย่างเดียวคืออย่าทำตัวเหลวไหลแล้วก็อย่าดันทุรังอย่าดื้อขอให้ฟังความคิดเห็นของคนรอบข้างบ้างนะคะ ต่อไปนะคะในด้านการงาน ก็สิได้7เหรียญกับจัดติกนะคะ ด้านการงานนี่ ก็สิสุขสมหวังนะคะ สมหวังในตำแหน่งนะคะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งงานให้สูงขึ้นนะคะสำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวกับศาลหรือความยุติธรรมนี่ก็ ผลงานก็สิเด่นนะคะโดดเด่นนะคะ แต่ถ้าเฮ็ดธุรกิจของเจ้าของก็ให้ระวังเอกสารสัญญานะคะสิเฮ็ดให้ลำบากใจเนาะค่ะ ต่อไปการเงินนะคะการเงิน เฮาก็ได้นะคะคนเกิดวันจันทร์ในเดือนกันยายน นี่ก็ได้การเงินเนาะค่ะก็ได้คิงไม้ก็3ถ้วยนะคะ การเงินนี่ก็ มีเงินใส่ของมือนะคะ ส่วนมากก็สิมีเงิน มาจากการทำงานนะคะโชคในการเสี่ยงมีน้อยนะคะ ถ้าบ่จำเป็นก็บ่เสี่ยงนะคะถ้าเสี่ยงก็ โชคในการเสี่ยงน้อยนะคะ เพราะว่าเงินนี่ก็สิมาจากการทำงานหลายกว่านะคะ ช่วงนี้นะคะมีเงิน ใส่ของมือแต่ว่าก็มีรายจ่ายทางสังคมสูงนะคะมีงานเลี้ยงงานหยังเข้ามาเนาะค่ะต่อไปความรักนะคะ ความรักนี่ก็สิได้ เก้าดาบกับหญิงแกร่งก็คือ ความรักนี่ก็ บ่ค่อยดีปานใดนะคะบ่ค่อยเว้าบ่ค่อยถูกกันนะคะ เนื่องจากความคิดเห็นนี่แตกต่างนะคะ คิดบ่คือกัน คิดไปคนละทางนะคะ บ่ดีปานใดนะคะก็ให้พยายามปรับตัวเข้ากันถ้าบ่พยายามปรับตัวนี่ความแตกแยกอาจสิมีเกิดขึ้น ในคราวต่อไปเนาะค่ะ ต่อไปสรุปนะคะ สรุปก็ได้8เหรียญกับ The Devil ก็หมายถึงว่าคนเกิดวันจันทร์นี่เป็นผู้ที่ว่ามีเงินมีทองมีอันจะกินอยู่นะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนเก่งคนขยันนะคะ อยู่คือถ้าเป็นแรงงานก็แรงงานมีฝีมือถ้าเป็นเรื่องเงินก็เป็น ผู้มีอันจะกินนะคะมีเงินนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ไพ่ Devil ขึ้นก็หมายถึงว่าช่วงนี้ให้ระวังเรื่อง ชู้สาวที่เฮ็ดให้เสียเงินนะคะ หรือการถูกเอาเปรียบหรือผลประโยชน์บ่ลงตัวกันเนาะค่ะ ก็ สรุปแล้วนะคะคนเกิดวันจันทร์นี่ ความฮักบ่เด่นนะคะ การงาน เด่น การเงินก็พอใช้นะคะก็ถือว่าบ่ได้เดือดร้อน สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์แม่หมอนำคอมเมนต์นำด้วยค่ะเพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อสิได้ทำคลิปใหม่ๆมาสู่เบิ่งสู่ฟังเนาะค่ะสวัสดีค่ะ